Dragonnest Online กระชากความมันสู่เลเวล ห้าสิบ อัปเดตคลาส สาม มันสุดยอด พร้อมกับ skill ใหม่ๆ สุดอลังการ และอาชีพใหม่ๆ มากมาย พบกันได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดี เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับ
โปรดส่งมือให้ฉันโปรดยื่นมือให้ฉันจะจับ
สวัสดีครับวันนี้เราเข้าสู่รายการ Spirit of Gamer Tv นะวันนี้เราอยู่กับเกม Dragonnest นะครับกับกระเทยควายทั้งสี่ตัวนะฮะ
เฮ้ยเอาเธอควายงั้นเหรอ มึงเห็นกูเป็นมึง
อ่ะ
พ่อ
เห็นกูเป็นคนยังไงหรอฮะ
เออ
พูดงี้มันต้องเต้น
เพื่อนเป็นคนยังไงอะ
เฮ้ยควายควาย
ปล่อยเขาไปคนเดียวอีก
ควาย ควายไอ้เฮียม้านี่หว่า ขี่ม้า
ความพยายามสูงนะไอ้เหี้ยเนี่ย
ความดันทุรังสูงครับ
เราไปรัวข้างล่างดีกว่าเจอกันด้วย
ก็วันนี้จะจะมาทำ quest นะฮะระดับมหึมาเลยเดียว
ไม่ใช่ quest เว้ยมาทำเป็นด้วย
มามาเลยเหรอ
มหึมาเลยเดียว
มิชชั่น
นี่ก็จะมาเล่น
มหึมาเหมือนก้นแม่มึงครับ
มูกูพูดเองไหมวันนี้ก็จะมาเล่นเกมเด้ามาระดับโลกนะฮะ วันนี้วันนี้ก็จะมา cast เกม Dragonnest กันนะครับ ถึงงานทุกคนก็เวลห้าสิบกันหมดแล้วนะครับ ไปไปปั๊มมานะมาทุย เล่นเองอะ
เล่นเล่นเนินกันนานกันมาเป็นเวลาเกือบหลายปี
เป็นเวลาเป็นเวลาเกือบสี่สี่เป็นเวลาเกือบสี่ปีนะครับ
ว่าไปไหนจ๊ะ
นะฮะ
มึงปั๊มไปไหนวะฟู
มามาเซาไว้เหมือนเดิม
ครับคุณรู้จักมึงเมื่อปีที่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ว่าสองปีแล้วลอมมี่
ใช่เหรอวะ
เกือบเกือบเกือบสองนายอะปีครึ่ง
รักเรามันช่างยาวนาน
ถุย
เฮีย
ขอคิดสักสิบห้าทีไว้จัดไปด้วยอ่ะ
ไป
อ่ะไปจะไปไหน
Let's go in
จะไปไหนฮะ
ไปนะ
เอ๊ะ
เข้ามาสิครับ
มึงเคยเห็นมึงเคยเห็น
ไอ้สุดต้องให้มีใจลงนิดเด็ดใจลงนิดเด็ด
มึงเคยเห็นแบบ มึงเคยเห็นมึงเคยเห็น
<laughs> โอ้ย
เคยเห็นวันนี้ไหม ชนเผ่า
ไม่เคย
ชนเผ่าไฟเฮีย
เหี้ยสักทีเลย
ชนเผ่าไฟ
ยืนจนควยแฉะแล้วเนี่ยเอ้ยกูเป็นผู้หญิงนี่หว่า
โอ้โหซุปเปอร์ไซย่า
ช่างมันเถอะไปทุกคนเข้ามาเข้านะฮะ
อ๋ออ๋อ
ก้าวมาเร็ว
เอ้ยเออ มึงมึงมึง
อ๋
เฮ้ยมาเร็วเฮ้ย
อ
เฮ้ย
กำลังฟินเลยเว้ย
ไปไหม Let's go in down เลยจนปี
ให้สุดต้องต้องให้มีใจลงนิดเด็ดใจลงนิดเด็ด
ใจเย็นใจเย็นด้วยใจเย็นด้วย
มันสามชาตินะครับวะเฮียนี่ เฮ้ยปีกปีกปีกกระดิกด้วยข้างหลังดูดิน่ารักเลยเลย
ไอ้ซักเดินไม่ได้
Ready
กระเซ็ต
เฮีย
โก้
โอ้เหี้ย
Let's go
เริ่มเริ่มมาไคกิ้งบ่อยเฮีย
ด้วย
ยังยังยัง
ยัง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 
ยัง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 
ทางนี้ไว้ทางนี้
บอ
ใคร
เอาเฮ้ยใจ
ฮะ
ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้
วันนี้ไอ้ดีพายุพายุเยอะจังวะ
อืม
เตะเลย
เฮ้ยผิดอันว่ะ
เอาชิบหายกดผิดว่ะ
ผิดอันว่ะอันใกล้ๆกับอันดี
ไอ้เหี้ยก็เองพอเลยต้องมามองมอน
โอ้ใส่เต็มที่เลย
โอ้โหอลังการเต็มที่นะครับเกมนี้เป็นเกมที่ skill อลังการที่หายไปแล้วไววอดนะฮะ
สุดยอดเกมนี้รักมาก
เฮ้ยมึงลำดำใจเย็น
ใจเย็นไปใจเย็นเดี๋ยวเก็บไว้ตีมอนไว้
เดี๋ยว cooldown อีกแล้วตอนนี้เราเราก็เก่งพอที่จะเล่นระดับ Abyssal กันนะฮะ
วอด
ครูดาวเขาสอนสอนวิชาอะไรวะ
ระดับยากสุดนะครับ หรือเปล่า
ครูดาวสอนวิชาอะไร
แป๊บนะเว้ยกำลังงงเว้ย
สักทีไอ้สัตว์มันต้องมางงงอนเนี่ยเอ้ยงง
อะ
ครับ
จ๋า
เอ้ยไม่ใช่เรามากันผิดที่ว่ะเพื่อน
เฮ้อ
กับเพื่อน
เออน่าเขาเข้าเว้ยมันกระดัน
เข้าเข้าเข้าไปเถอะมันก็เป็นดันเหมือนกันนะ
เพื่อน
เออ
ด้านนี้มันสั้นไป
เข้าใจว่า เข้าใจว่าเข้าใจว่า
เข้าใจป่ะ
เคอุ้ยดิวโดยักษ์ลงจากฟ้า
เข้าใจไหม
ด้านนี้มัน
เฮ้ยมึงพอได้ยังวะ มึงจะพอไหมหรอฮะมึงจะพอไหม
วะ
เดี๋ยว
จะพอไหม จะพอไหมมึงจะพอดีไหมจะพอไหม
ครับ
อะไรนะ
เฮ้ยจ๋าจ๋า
จะลงแค่สองด้านเหรอครับ
เนี่ย
ฮะมีดาวด้วยเฮ้ยเอาบ้าง เอาบ้าง
อย่างนี้ลงก็สองด้าน
แม่งเกิด
เฮ้ยเดี๋ยวคุณดู
เลย
Warden กูเป็น Warden ไหมมึงดูกับดักกูเนี่ย Overgrowth เนี่ย
โอ้โก เออ
จะระเบิดเลยเว้ยดู
สั้นไปอ่ะ
ระเบิด
เออ
เออ
เข้าเข้าไปเถอะนะน่ะน่าน่าน่านะ
เปิดสัตว์มาที
วิชานินจาเลย
เฮ้ยแม่งไซเบอร์สะโลกแบบมันเหมือนเหมือนพวกแบบ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ต้องเข้าอันไหนวะแป๊บนะ
Princess of Darkness Madeline Madeline ให้สับ
ปี้
โอเคทุกคนพร้อม
แป๊บนึงเว้ยยังไม่หมด
กูรออยู่
เว้ยรอรออยู่รอ
ไม่หมดเลยอะไรกันบ้านมันกินสารส้มเหรอ
ไม่รู้ <laughs>
อ่านส้มมันบ้านกูไง
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
มา
ไป ทำไมเข้าแบบนี้แบบแบบนี้มันแหลกจังวะแหลกจริงๆนะไหม
Let's go in down
Let's go guys
เข้าเลยมอนมันไม่ได้แดกผมแล้วครับ อ่า
ไม่ได้แดกกับมอน
แปะโอ้โห ตายกันเร็วมากมอน ดันอะไรเนี่ยผมพามันลงดันอะไรเนี่ยกระโหลกว่ะ เวลตันอะไรไงใช่ไหมนะ นี่คือการใช้ชีวิตเมื่อเวลตันนะฮะ อุ้ยตัวเฮียอะไรมาเริ่มเทิมเลยอู้ ยิงแม่งสิ
กะโหลกไหมล่ะ
ไม่ไม่ตายทีวะ อ่ะตายแล้ว
บ้ามันไม่ได้ให้สู้เมื่อกี้มันโชว์เฉย
กูยิงมันได้วะ
เนี่ยไอเนี่ยบอสของด่านเนี้ย เลือดเยอะใช่ไหม
คอมโบเดียว
แต่ละคน
แต่ละคน skill สกูแหลกเลยครับผมใช้แฟบอยู่นะฮะมันแหลกนะฮะเกรงใจกันบ้าง แปะ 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 หลับ
ไม่
เย้
ไปแล้ว
ปักขอลัดช็อตแล้ววะไอ้กา
ให้มันเลยจังวะจบจบดันแล้วเหรอ
ยัง ใจเย็นสิครับ ดันนะมันจบง่ายแบบนี้คนเขาปั๊มดันนี้กันแล้ว
เนี่ยนะ พอสกิลก่อน
กี่นาทีวะตอนนี้สิบสี่นาทีแล้วเว้ย เมื่อไหร่สอง part
เล่นไปเรื่อยๆไป
สอง part ได้สอง part ได้เว้ยได้อยู่
นายไอ้ลงยาวได้ไม่ใช่เหรอ
ได้แต่ว่ามัน ไม่รู้ดิเขาจะเอากี่ part อะไม่ใช่เขาจะกูเอามึงมึงอยากได้กี่ part ด้วย
part เดียวไปเลย
ใครคนสุดท้ายอยากรู้นะเว้ยใครคนสุดท้ายคนสุดท้ายแม่งมาแม่งโคยเหม็นว่ะ
อืม
อืม
พอไหม
การพิสูจน์แล้วนะ
เฮ้ยโอ้
เล่นมุกกันบ้างดิครับไม่ได้เล่นมุกเลยนะฮะมันไม่ขำนะฮะ
แล้วภาษาสเปนนาย
ก้าว ก้าวไปไหนอะก้าวแม่งไม่พูดเลยเลย
ภาษาดอทนาย
อุ้ยเอ็ดเค
กล้าหายไปเลยนะครับ
โอ้ Arrow Shower damage แม่งเบาเหรอ Arrow Shower กูอะ โอ้โห เฮ้ยล้อมล้อมล้อมบีบีล้อมบีบีล้อม
แฟนโทรมาว่ะ
ล้อมมันดังเว้ยล้อม
ไม่
ครับ
โอ้ทำไมเลือดล้อมมันดังล้อมมึงเอาออกไปก่อน
อ๋อ อืม
เออฟัก
มาเว้ย
มึงดูเลือดกูเว้ย
อะไร
มึงมึงเล่นกันไปก่อนเลยเลือดกูไปอ่ะจะตายแล้วเลือดเหลือสองพันเย็ดไปเลยบอสแม่งก็เสือกตามกูอีกครับ ขอโทษนะครับท่านผู้ชมนั้นที่ผมอาจจะหยาบกันไปบ้างนะครับไม่บ้างวะ
ได้โดนละ
โดนเห็ดระเบิดใส่อ่ะตายห่าเลย
กรรม
โอ้สองหมื่น
โดนเห็ดระเบิดใช่อ่ะ
ยังได้อยู่
นะกูฟื้นแล้วมาเลย
หมื่นห้าได้อยู่
เลือด ค่อยๆไปยังไหวอยู่ อ่ะ โดดโดดโดด เอ้ย คนคนปล่อยมุกหนักมันอยู่ไหนวะมาดิมาดิ เฮ้ยเลิกตีดิครับปืนลั่นปืนลั่น ฮะฮะยิง skill อะไรวะ ยิง skill อะไรไปวะ
มันให้ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยสัตว์มานี่มานี่ตัว skill โหดเลย
แล้วนอมเนี่ย
ก่อนไปนะไปนึง
ล็อก
ปัญญาเต่าเห็นไหมปัญญาเต่าไป
แม่นายอ่ะ เยสมีชื่อด้วยอ่ะ
โอ้โคตรเด้งเลยสัตว์
แล้วเราขอคนเราขอผู้หญิงเลย
No blue ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนขบวนการกีนิวอะ
กี่นิ้วเอาไปนึงเลยก่อนจะไปกูมี หนึ่งตัวแปะไป
อย่าเพิ่งเลยแปะไป อุ้ยกีนิวเหรอกีนิวสัตว์นะกีนิวหัวหน้ามันนะฟีเซอร์อยู่ไหน
นิ้วอะ
เด็กฟีดอยู่ไหนเด็กฟีดอยู่ไหนฮะ ฮะ
ยืนเป็นไก่ตาแตกอยู่เนี่ย
ไก่ขวยเท่า
ไม่มีใครตีมันเข้าเลยเหรอ
มึงก็ช่วยตีกันดิพระอยู่ไหน
ช้าหายไปแล้ว
ฮ่าฮ่าเยอะ
เลื่อนลอมทำไมหวบอ่ะ
ผมเป็น Warden ครับ โอ้โหตัวอะไรมาเนี่ยอุ้ยลำแสงสเปกตรา สุดตะแม่แล้ว อ่ะ เอาไปไหนกันแล้ววะ มันหายไปไหนกันหมดอ่ะ อืมอืม
ห้าพัน
ลำ เอาไปแล้วลำลำกูตายลำลำกูตายไปแล้วกูตายไปแล้ว
โอ้มันมีหลายตัวเคลียร์คนละตัวดิมันจะได้จบ
มันมันมันตามกู มามา ถอยไปเนอะ บอสแม่งไม่ถอยมันโดน skill แม่งไม่เป็นไรเลย อยู่ไหนวะกูไม่กล้าไปวะ ถ้าสามารถกำจัด Punisher ภายใน
เฮ้ยอยู่ข้างหลังไอ้สัตว์โอ้โหตัวมันเริ่มเลยควะ
ภายในวิหารเท่านั้นอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมาดูดิ
จะเคลื่อนที่ต่อหรือจะฆ่ามันก่อนล่ะ
ฆ่าปะ
ฆ่าไม่ได้มันมีเกาะกลับไป
อ้าวไอ้เหี้ยโอ้
เร็ว
โอ้ย
เร็ว
อ้า โกย เข้าวิหารมันบอกให้มันบอกจะฆ่าได้ในวิหารบอกจะฆ่าได้ได้ในวิหารเท่านั้นเลย
แม่งเห็นเกาะ
ตามหลังมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้สกัด
ตามหลังมาแล้ว
อุ้ยทุกคน
เร็วเร็วดิเร็วเร็ว
เจ็ดเค
เดินไปดิ
เคลียร์มอนเคลียร์มอนเคลียร์มอนไม่งั้นประตูไม่เปิด
เดี๋ยวมอนเร็วเร็วเดี๋ยว
เคลียร์ประตู
เร็ว
มอน
อ่ะไปโกย
เร็ว
โอ้โห
เคลียร์มอนเคลียร์มอนเร็วเร็วตีให้ตายสิวะ
เขา มาเลย มันไม่ตายอ่ะ เร็วเร็วไปเร็ว
ไป
โหดูเลือด
เปิดเปิดเปิด
โอ้โหตัว
เอ้ยอันหนึ่ง
ข้างหลัง
เบลเลอร์
ขอแดกยาก่อนนะ
โอ้
อู้ตอนหน้า
ฆ่าได้แล้วอ่ะบอกเลย
อู้ นะกูกู support มาเองเว้ย Arrow Shower เออโอ้
โห
แบบแบบแบบ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันล็อกโอ้โอ้
เออ เหี้ย
โอ้โห
โอ้แอะ เอ่ม เลือดกูครับ
เลือดเราครับ
อย่าทำผมเลย คนแทงก็แทงไปดิ
เออเลือดเหลือหมื่นเจ็ด
แม่งยากกว่าที่คิดแม่งไม่ง่ายเลย
กา พระ พระไม่หิววะไม่มีเหรอ
มันไม่ โอเคเอ้ย
จะให้เล่นพาหรือเล่นพาลาดินกันแน่วะเนี่ย
แดกยากันโอเค
ปังอ้าวไปไหนละบอส อืม
แดกยา
อ่ะเอ้ยอะไรขึ้นมาขวางทางผมวะเนี่ย
อู้ง่วง
เออ อุ้ยอุ้ย
ตาย
อู้หมดเลย
จะตาย
เออ
หมดเลยมา
ไม่
มาเรื่องใหม่เหี้ยมา
เมื่อกี้
เต็ม
เมื่อกี้เมื่อกี้โดนอะไรวะพุก
โดนแทงกันน็อต
เฮ้ยกลายเป็นวิญญาณไปแล้ว
ไอ้เหี้ยจะ
เมื่อกี้โดนปั่นจักรนาดสวิปเบดไปหมดทีมเลย
แม่ง
damage ห้าหมื่นนะเมื่อกี้กูเห็นแล้วเว้ย
ลืมลืมบัฟโทษเมื่อกี้
เฮ้ยกูก็เดือดบ้าเหมือนกันเว้ย
แม่งเอ้ย
อ่ะติดขี้เพิ่ม
ช่วยตีดิ
อุ้ยโดนแช่
ไอ้
ดิ้นดิ้นดิ้นอุ้ยหลบ
โอ้
ต้องกระโดดต้องกระโดดตอนมันทุบอะ
เฮ้ย
สตันสตันให้แล้วเอาสตันไม่ติดงานงอก
อึ๊บ
แฟลเสีย ยิงเข้าไปฮะ บุกเข้าไปอย่าถอยจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันไปไหนแล้ววะ
หายแล้ว
ไปแล้ว
จะตายแล้ว
ครับ ถอยถอย
ลาดเออ
กู
เออ
อ้ออ้อขี้แทบแตกแม่งเอ้ย
เออ
ปักเสา
อืม
หัวทิ่ม
เย้ตายไปสามรอบครับผมนับแล้วดันนี้
แล้วตายสอง
ตายสองตายสองเอ้ยยังยังยังไม่ตายตายแล้วเดียว
ฮะยังไม่จบอีกเหรอ ยังไม่จบอีกเหรอ
พี่ต่ออีกแล้ว
อ๋อหนังหนังเฉยๆเว้ย
เรามาดูกันดีกว่า ล้อม
อืม
ปูดแตก
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเลยเว้ย
ถูกเลย
โหอยู่ไม่ได้ไว้เจง
ถ้ามึงให้กูสู้อีกนะ
พลังขึ้นเต่าอีกแล้ว
อย่านะเว้ยกูไม่อยากสู้แล้วนะ
เดี๋ยว
โอ้โหไม่อยากต้องอยากแล้วครับจริง
อ๋อทำทำลายทำลายเวทมนต์อ่ะทำลายเสาอ่ะ
พี่ ใช้ skill เสาได้ป่าวะ
หนอนออกอะไรหนอนเริ่มแพร่กระจาย
เตะเตะเตะเสาแต่เตะเร็ว
หนอน
ทำลายเสาไปเลย
เตะต้องเตะต้องเตะ
เร็ว
ต้องเตะต้องเตะเอาเตะที่ขวาอ่ะมันจะเร็วมันจะเร็ว อ่ะหมดแล้วนี่โอเค
โอ้ บอสตัวนี้กากากไม่เท่าตัวเมื่อกี้หรอก
ก็เมื่อกี้แม่งไม่ได้อะไรโหดเลยนะแม่งโหดที่ skill จักรนัทแม่งเลย
นี่ไม่โหดที่เกาะพิษมันนี่แหละ
ฮะ
ออกจากพิษมัน แม่งเอ้ยโดนดันไปสไกลเลย
อันติเลย โอ้ยมีเกาะเมื่อกี้กดอันติไม่ตาย
เอ้ยมันมีเกาะแล้ววะ
ลายเสาเดททอยก่อนที่มันจะระเบิดเร็ว
ใช่แม่ง
เร็ว เร็ว
กากควาย มันติแม่งไม่ไหวอะ อืม
อืม
หลับไปอ่ะอู้ตายหน้าหนัง
ไปได้วะ
ไอ้ไอ้กามันปักเสาล้านอีกแก
มา มีขำด้วยแอะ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 
แต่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 ตู้ม
เฮ้ย
สกิปเพอร์
อยากจะคลิปนี้ดูหนังดีกว่า
เสียงมันดัง
ไอ้คนเดียว
เฮ็ด กูต้องสู้อีกเหรอกูต้องสู้อีกเหรอ
เอ้ยมันไทยที่ เอ้ยมันเอาจริงแล้วมันเอาจริงแล้ว
เอ่อ คือแบบกูกูกูเพ่น
ตายเถอะ <laughs> ไปตายเดิน
กูเพ่นกูเพ่นได้ปะอุ้ยมันมาเร็ว
โอ้
กูเปิดให้ไหมยิงไปแล้ว โดนแล้วกู
เอออุ้ยแรงจังวะ
skill กู
อย่าโดนเลเซอร์เด็ดขาดนะเว้ย
แม่งเหมือนเล่น Devil May Cry อยู่อะจริงๆเกมนี้มันเหมือนทุกเหมือนเล่นทุกเกมมากเลยครับตอนนี้โอ้โอ้
ตีตรงไหนวะ
โอ้
อ๋อตีด้านใต้เนี่ยเห็นหน้าสีสีสีฟ้า
อ้า
อ๋อ
ไปเลยไปตีก่อนเลยเดี๋ยวไปช่วย
ตัวกูนอนอยู่อะ
แล้วตีอยู่ข้างใต้
buff ให้เว้ยไม่ต้องกลัวอ่ะ buff โดนคนเดียว มึงตีไปเลยกูอยู่
มาไปแล้ว buff damage ให้แล้ว
อยู่ไกลๆนี่แหละ
โอ้
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
มึงตีไปเลยกูอยู่ไกลๆนี่แหละโอ้ย
ตีตี
เฮ้ยแรงว่ะเฮ้ยแรงโอ้แรงชิบหาย
ตีอยู่
แม่งฟื้นได้กี่รอบอะฟู
อะไร
แม่ฟื้นตายได้กี่รอบวะดันหนึ่ง
ไม่รู้แต่ตอนนี้เลือดบอสโคตรเยอะเลยเนี่ย
โอ้โหตาย
ไม่ไม่รู้จักใช้ยาเลยเหรอ
เออตาย
เออ
อ่ะไปไหนกันแล้ว
ใช้ดิ
โอ้โห
เออกว่าจะทำได้เฮีย เออ
อัน
บอกคงมีกระเพาะที่อ่อนแอ
แกมีอันติกันวะ
จะบอกนะตอนนี้ต้องตีท้องมันอ่ะอู้
มาอะไรมาบังวะเนี่ยกูใส่ skill ไม่โดนเลย
มือมันนั่นแหละ ระวังมันออกมาได้ทุกทาง มืออ่ะอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ แหลกเลยฮะ เดี๋ยวทำการเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์คลิปตอนที่มีเสียงไมค์ลอมแล้วกันนะ
ไม่ต้องหรอก
ไมค์มันมันรำคาญคนเว้ย
ไม่ดังขนาดนั้น
รำคาญคนจริงๆ
อันติไปดิอันติไปดิแค่คน ผมไม่เข้าเลย
ulti ไม่เข้าอ่ะกู ulti แล้ว
บ้าไปแล้ว
เฮ้ยมันนอนอยู่ตรงนี้แหละเล่นแม่งเลย
เล่นสุดทุก skill เลยเอ้ยทำไมตีแล้วเราเด้งกลับออกมาวะ
เออชิบหายแล้ว
จะตายแล้วอ่ะ
ต้องมีอะไรมันต้องมีอะไรเข้ามาพักก่อนอย่างนี้
เข้า เอ้ยอย่าบอกนะ skill เรากดมันไม่ลงเนี่ย
เฮ้ยทำอะไรไม่ได้เลยวะ
เพราะต้องตีท้องมันตีท้องมันกำ
เกิดมาแล้ว
ต้องตีท้องมันไม่งั้นไม่เข้าอู้
ถ้า skill มึงจะแรงขนาดนี้นะ
วางวางโอ้โห
มันจะหลบ
มือมา
โอ้โหอย่างไอรอนแมน
อ๋อ จะหลบยังไงวะเนี่ยเหมือนเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้อะไรเดวิดเดวิลจินเดวิลไปขายเนี่ยแม่งปล่อยเลเซอร์อย่าตายไง
เฮ้ยอันนั้นมันไอ้นั่นเว้ยอะไรวะเทคเคนเว้ยไม่ได้เดวิลเมคายเว้ย
เออใช่
ต่อยท้องโกเลม
ไอ้เรา เราเล่น ดี เอ็น อยู่เว้ยเราไม่ได้เล่นนะอย่าพูดอย่างนี้ ว้าพระตาย
กูพูดไปถึงหลายเกมแล้วจริงๆโอ้ดาเชอร์ตาย
ข้างล่างอ่ะ ข้างล่างกำ
กูตายกี่รอบไปแล้วจริงๆไม่ไหวแล้วเว้ย
โอเคตีท้องแล้วเอาเลยตอนเนี้ย เวลาเนี้ย
ตีตีหัว
ไหนวะไม่มี
ตี
damage เลย
เอ้ยทำไมตีไม่เข้าวะ เดี๋ยวนะ ชิบหายแล้ว
เข้าเข้าแต่มันเข้ากระปิดหนึ่งไงไม่เข้าอ่ะ จะฆ่ายังไงวะเนี่ยฮิตโคกเลย มันต้องไปหาอะไรทำลายมันต้องไปหาอะไรทำลายด้วยป่าวะไอ้หน้ามันเนี่ยมันยิงได้ป่าวะดอม เออ
ผลเราจะสู้มันยังไงอ่ะ
ตีท้องโกเลม
เกิดได้แค่สองครั้งเองนะ
หรือว่าต้องเตะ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 พังเกาะมันปะ
ดูเกิดไงวะกะ ดูดูดูเกิดไงวะ
อู้
เออ เออ
ใครโดนมือประกบวะ
กล้าดูเกิดไงวะกล้าดูเกิดไงวะ
มันจะตรงเห็นข้างล่างตัวตัวรูปรูปตัวละครมันแหละมันจะมีเหลือสามครั้งอะไรประมาณนั้น
ก็ฟื้นชีวิตไม่ได้วะ
หัวใจ
ผมคิดว่าฟื้นชีวิตไม่ได้ คือไม่ได้ใช่ไหม
ดูหัวใจนายเหลือกี่หัวใจ
ศูนย์
เหลือกี่นะ
ศูนย์
ศูนย์เหรอ
เออ
สีฟ้านะ
เออ
นะซีโอเคแล้ว
ที่หายละ
เออ กูก็ต้อง survival แล้วเว้ยตอนนี้ เป็นเป็นผีเดี๋ยวเป็นผีช่วยก็ได้เว้ย อ๋อโจมตีตัวข้างบนฟุก
ไม่ได้
ตัวที่มันอยู่ข้างบนหัวมันน่ะ
ปีนมันไม่ปีนขึ้นไปว่ามันไม่ปีนขึ้นไป
อ๋อ ตีไกลอ่ะเคลียร์ดิ
เคลียร์อยู่
อ๋อมันกระโดดขึ้นมาตีได้นี่หว่า
โง่ตั้งนานพวกเรา
โง่ตั้งนาน
จนโง่จนกูเหลือ
โง่ตอนแพ้
โง่จนกูเหลือชีวิตสุดท้ายอะไรตอนนี้
แล้ว
ตีตียันหัวเลย โหแสนตีฟรี ตีท้องมาตีท้องมาเร็วๆ
เอ้ยตีท้องมัน
โอ้โหกูว่ากูตายแล้ววะตอนเนี้ยน่าจะ
แล้วล่วงลงมาเลยวะ
กูว่ากูไม่รอดแล้ววะตอนเนี้ยจริงๆ skill แม่งหลบยากเกิน
โอ้
skill แม่งหลบยากจังวะหลบยังไงวะเนี่ยหลบไม่ได้หรอ อุ้ย
ต้องหลบให้ดีว่ะ step movement แม่งโหด
โอ้
คอปนายกดไอแล้วไปดูที่แคสนี้นายมีอะไรเขียนอะไรใบชุบชีวิตป่ะ
อะไรวะ
ที่มันเขียนภาษาอังกฤษอะอะไร resolution
ไม่มี
ต่ออะไรสักอย่าง
มันหมดแล้ว
เปิดเปิดกล่องดูอะมันต้องมีอะมันจะได้หัวใจแดงอะ เปิดกล่องดูเดี๋ยวมันจะให้ ไปหาที่ยืนเปิดกล่องซะ
ช่องเต็มว่ะ
ในแคสนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่กูทิ้งของอะไรกัน ทิ้งเคี้ยอะไร
โอ้ยไงเนี่ย
ไม่เปิดกล่องมันจะของอยู่ในแคส
โอ้ยท้องมันจะพังแล้วท้องมันจะพังแล้ว
คนหนึ่งดิ
ท้องพังแล้ว
แล้วมันจะขึ้นยังไง
ขึ้นทางแขนเว้ยขึ้นทางแขน
เปิดถึงประมาณเวลสิบอะกล่อง
เฮ้ยเชี่ยโดนอะไรวะเนี่ย
เจอยัง
เฮ้ยเจอเจอยายาเยอะมากใช้ได้แล้วโอเคเลือดเต็มแล้ว
โอเค
โอเคพร้อมบวกแล้วครับพี่มึงเมื่อกี้มึงอะไรกับกูนะมึงทำกูเกือบตายใช่ไหมกูไม่นั่งเปิดกล่องอยู่สิบปี
เดี๋ยว โอเค ยังละ
อุ้ย
เดี๋ยวมาตีท้องมาตีท้อง ดีกายยิงท้องมันดิ
เอ้ยโดนดูดโดนดูด
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอู้
นี่อะไรวะเนี่ย
อู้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 
โอ้ โห
<laughs> อีกแล้วเหรอครับ
ยังยัง
แจกยา
อ่าอ่า step กูเยอะฮะกระโดดหลบได้ เป็นยังไงล่ะเจ๊
ตีสิตีสิตีสิ
เจ๊แจกยา เรียบร้อย
มันล้มแล้วล้มยังล้มยังวะยังไม่ล้มนี่วะคนผิด
กำลังจะล้มอีกนิดเดียวเอง
เออเออกูกูล้มก่อนเหรอ
เกิดไม่ได้แล้วเหรอ
เราไม่ชุบชีวิตตัวเองวะ
โอ้ รอบอีกรอบแมวแมวแม่งเอ้ย เก้าศูนย์
โอ้
ไม่ชุบชีวิตไม่ได้แล้ววะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้
โอ้โอ้
ลอมวิ่งมาหาแล้วจะชุบชีวิตให้ ไม่ได้วะยังกลับ ช่างแม่ง นายกดตัวไอเปิดของเปิดของเปิดกล่อง item cash ได้ไหม
เอออะไรวะเนี่ยพีทแม่งโกงจังวะ เฮ้ยยิงยิงมันคราวนี้ต้องจบมาคราวนี้ให้ได้เว้ย
ไม่ได้หรอก
ได้กูมี ulti แล้ว ดู ulti กู
ตีกูด้วย
แอโร่ชาวไปแล้ว
ขอร้องแหละตายเถอะ
ตายเลยแอโร่จ้า
ตายไม
ตายเถอะพี่เอ้ย
่
ตายให้กูหน่อยนะนะพี่
ตายหน่อยเถอะ
เฮ้ยอีกเดียวโอ้ โอ้ ยเฮ้ยอ้าวยังยังยังเคโอ้
โอ้ยไม่
เรือ
เออ อู้
ฮ่าฮ่าโอ้
ท้องเร็วเดี๋ยวกูจัดการให้เร็ว
โอ้
เปิดกล่องปากกาแล้วเออ
เร็วเร็ว
เออ ออฟนายเปิดถึงกล่องเวลไหนแล้วเนี่ยมันมีใบ สักเวลสิบอ่ะจะได้ใบชุบชีวิตอ่ะ
ไม่รู้กูกู
เออด้วย
กูช่วยมึงตีอยู่ กู
เราไม่ต้องกลัวเลยเนี่ยมีสิบหัวใจแดง
กูเปิดเวลยี่สิบเอ็ดแล้วมั้งเนี่ย
จบแล้วเดี๋ยว
ไอ้โดนดูเนี่ยโอ้โอ้โอ้อย่าตายอย่าตายอย่าตายอย่าเคเลือดเลือด เลือดแทบหมด
ทำไมมึงเกิดได้วะ
ตีมันดิฟุก
เรา นายอยู่ไหน
ลำกู
นายวิ่งมา
ตีมันตีมันฟุกตีมัน
ความช่วยเหลือ วิ่งมาหาเรา
ฮะ
กด อาร์ ใส่เราดิ
ไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้น
กดอะไรไม่ได้
ตีไก่ท้องมันเหรอ
นายกดตัว ไอ ได้ไหมเปิดช่อง item อ่ะ
อ่ะฮะ
แล้วนายไปที่แคสอ่ะ
ไปดีตีท้องให้อยู่เนี่ยเอาไปไหนกันหมดวะ
เขาหลบมุมกันอยู่
ที่แคส
เดี๋ยวนี้โอ้โหดูดีท้องครึ่งหลอดแล้ว
เปิดเปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้เหรอ
เออ
มึงตีทองให้หน่อยมึงตีทองหน่อยได้ป่ะกูกูกูไม่กูเข้าเขาเข้าไม่ได้แล้วถ้ากูเข้าไปในกลุ่มกูไม่รอดแน่ๆ
พอเข้าไม่ได้เนี่ยโดนเด้งออกไปข้างนอกเลยโอ้
โอ้โหแย่โอ้
ใครโดนฝ่ามือ
เออ โดนคอมโบเลย
โอ้ยตีท้องชีวิตช่างแม่งกูเหลืออีกหนึ่งชีวิตสู้ได้อยู่แล้วถ้าตีท้องตายอ่ะ
กูสู้ไม่ได้เว้ยมึงอะตีไปเลย
ลดได้
ตีทองให้มันตีทองให้มันตีทอง
อ๋อ
กูกูไม่ขอเข้าไปในวงนะ
ถ้ามันจะใต้ท้องอ่ะโดน
เชี่ย
damage น้อยสุดแล้ว
ตายแล้วมันโดนแล้วมันโดนแล้วมันโดนแล้ว
เย้เย้เคเอาไปเอาไปเอาไป
เอาวะ
แอนโอชาวเวอร์ไปเลย อ่า
ปาปาใส่หัวท้อง
อ่าไอ้ที่สุดนะ
ใน
เออ
แล้วโอ้โหตอนจบแม่งเกือบตายอะ
อ้าวใช่ตอนจบ อ่า
เหี้ยกว่าจะจบ
อ่า
หมด
เอเค เราก็เราไม่สุดได้นะครับ
ไอ้แย่
Dragonnest เป็นเกมออนไลน์ที่มันที่สุดในประวัติศาสตร์โลกนะฮะตอนเล่นบอสเนี่ยนะฮะ
โคตรเหนื่อยเลย
ก็เหมือนเล่นเกมแบบพวกดังๆพวก Devil May Cry อะไรอย่างเงี้ย
ฮะไม่ระดับดี
ได้ดีเลยเหรอโอกากว่ะ ใครเล่นวะเนี่ย
แล้วใครแม่งจะได้ เอส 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 วะเนี่ย
โอ้กล้องเหมือนกันหมดเลย
อืม
พระทีมเรามันก็เป็นพระบูมันไม่ใช่พระฮิวอ่ะ
พาลาดินด้วย อะไรวะ
อะไรกันเนี่ย
มาจากไหน
คุยอะไรอะสัตว์มึงคุยอะไรอะ
กล่องไม่เปิดใจเย็น
โอ้
โอ้
เก็บกันมัน
ๆเออ
อาซา
โอเคก็จบไปด้วยดีนะฮะ
ดีเฮีย
ดีเหี้ยอะไรวะ
ปิดจบ
อ่ะกลับเมืองกลับไปจบสวยๆเลย
เออ ทุกคนครับรู้สึกไงบ้างครับ
เออ
เหนื่อย
คือเล่นเล่นเล่นทีนี้คุณอยากจะปิดคอมพักไปสักสองวันเลยครับ ดันเดียวนะฮะ
ทั้งสนุกทั้งเหนื่อยครับเกมนี้สุดยอด
สุด สุดยอดจริงๆฮะ เกมมันสุดยอดจริงๆฮะ
โอเคเนาะ
แล้วเล่นครบทีมแล้ว
โอเคนะครับก็คลิปนี้เราก็ทำไปได้เอ่อ
ด้วยดีนะฮะ
เอ่อสามสิบเก้านาทีได้ครับประมาณสี่สิบกว่าได้แล้วครับ
นะ
นั่น ตัวกูหวังไว้สิบห้านาทีนี่
น่าน่า
นะฮะก็สำหรับถ้าคนถ้าดูจบก็ขอบคุณมากนะแต่ อาจจะอาจจะอาจจะแบ่งในหลาย part แล้วฮะโอเคก็ขอบคุณท่านที่ติดตามคลิปนี้นะครับก็สวัสดีครับ
เย่
สวัสดีครับ
ก่อนนะครับก่อนอื่นนะก่อนก่อนได้จบคลิปนะฮะก็ต้องขอขอบคุณทางเว็บ
นี่ครับ
Dragonnest Thailand ด้วยนะครับที่ทำเกมดีๆอย่างงี้ให้เราเล่นกันนะฮะคนไทยเล่นคนไทยโชคดีมากเลยนะจริงๆ
ครับผม
เออใช่คนไทยโชคดีมาก
โอเคนะฮะก็
นะ
คนที่ติดตามครับสวัสดีครับ
ข่าวหาพ่อเหรอสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ